เนาะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ คุณศรีสุขชัยจักรนะคะ ขอลุงป้าเลย ขอไม่ได้นะคะ ขนาดที่เขาไปอยู่กับลุงป้าก็ยังไม่ได้เลยเนาะ ขอบคุณค่ะ นายสันติภูมินะคะ คนที่ลุง เลยแม่บุญถินยกไปโน่นนะคะ เลยจำปาดงนะคะ ขอบคุณค่ะคุณสายใสค่ะ ไม่ได้ค่ะ มันไม่มีที่นะคะแม่ถิ่นยังไม่ได้เลยนะคะ จะไปขอได้ไงเนาะขนาดนี้ยังไม่ให้นะคะ เดี๋ยวป้าแตนจะแบ่งให้อีกนะคะแม่ เพราะป้าแตนจะ มาคนที่อยู่ที่นาค่ะแม่ นั่นแหละเนาะ แต่ว่าแม่ถิ่นนะคะ ไปไปมาๆนะคะ ยังไม่ได้อยู่ที่นะคะจำปาดงประจำเนาะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
คิดว่าจะ สไลด์ออกมาด้าน
ก็แม่ถิ่นไม่ได้อยู่ประจำนะคะ จะขอท่านได้ไงเนาะ
อันนี้นะเขารื้อเอาก็ได้บนกระเบื้องก็บอก
เราก็ต้องเป็นไป
ได้ค่ะมันไม่ เขารื้อไปแล้ว
ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทั้ง 86 ท่านนะคะ ที่มาอยู่ด้วยกันนะคะ คุณสมใจจันระทึก นะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ คุณสมใจ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ที่ยังมาคอยเติมไลค์ให้กับแม่
แล้วมันเช็ดน้ำตาบอกน้ำตาเช็ดหัวเข่า
ร้องไห้แล้วเนาะ ก็ช่างพงก็ไม่ทำอะไรให้เนาะ ก็ต้องร้องไห้แล้วเนาะ ว่ามันทำว่ามันเล็กๆนะคะ แต่มันไม่เล็กนะคะเมื่อคืนก็นอนไม่หลับทั้งคืน
ช่างตั้มเขาก็ทำอยู่เนาะ
อันนี้ได้เอาบอก พอดีพอดีจ้า โถส้วมไม่
นี่ค่ะ
ช่างตั้มเขาก็ทำอยู่อย่าร้องเลย
เอาบอกแม่ถิน เอาไปเลย
เอาไปหมดนั่นแหละ เดี๋ยวให้ลูกมาดูให้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ลูกไป
ขอบคุณนะคะ
ทำงาน ก็เลยไม่ได้มาดูให้แม่ แต่พ่อบ้านนะเขาไม่ดูให้แล้ว ขนาดให้เขามาดูเขายังไม่มาเลย
ต่อไปนี่แม่ถินต้องปรึกษาเขาก่อนได้
นั่นแหละ ถ้าปรึกษาเขาก็ไม่ให้ซื้ออยู่ดี
นั่นน่ะ ร้อยซื้อเนาะ
ก็เราอยากได้ ทำไงได้ล่ะ
ร้อยซื้อไม่เป็นไรร้องไห้แค่วันนี้ก็จบ
<laughs>
คือเราก็อยากได้เป็นของตัวเองนะแม่
ขอบคุณค่ะ นั่นแหละเนาะ
เอาก็ของตัวเองก็น้ำกันนั่น
ออฟ
นั่นแหละ
ล่ะเอาไปก็ใส่น้ำกันนั่นแหละว่าแม่นของผู้นั้นผู้นี้แล้วผู้ใดที่ว่ามีของตัว
นำกันอยู่แต่ถ้าเราไปอยู่กับลุงนานเขาไม่ให้อยู่ด้วยก็เป็นที่ของเขาหมดเลยเด้
โอ้แม่ถินคิดวางแผนว่าถ้าเขาไล่ก็ไปอยู่ตรงนี้
ใช
โอ
เออนั่นแห่ละ
้
ถ้าสมมุติว่าวันดีคืนดีงอนกันแบบ
ประมาณ
นั่นแหละเราก็เลยจะไปตั้งไว้ที่บ้านของเราที่ดินของเราก็มีเนาะ
นี้นะแม่ถินก็จะได้มานอนบ้านของตัวเองเนาะ
ก็มีน้อยๆก็อยู่ไปนะคะเนาะ
ว่าไปแม่ถินก็
เกิดอะไรขึ้นแม่
อ้าวแม่ถินก็ร้องไห้เลยคุณไปเบิ่งตาแล้วแดงข้างล่าง
ร้องไห้ทำไม
อ๋อร้องไห้ดีใจมีช่างตั้มยกบ้านไปให้แล้ว
ดีใจเขาไปยกให้
เพราะว่าเมื่อคืนนอนไม่หลับเลยเนี่ย เพราะว่า
นอนไม่หลับ
มัน
จะตายจะตับ
เนาะ
เพราะว่ากลัวจะไม่ได้ยก
พิการ
เพราะว่าอยากจะทำให้มันเรียบร้อยก็มันไม่ได้ทำนั่นแล้ว
บ้านไปไม่หลับ
อะไรนะ
ตอนนี้ก็จะ
อยากจะทำแบบนี้ให้มันเรียบร้อยแต่มันไม่ได้ทำก็เลยโอ้ยหนักใจว่าไปทำแล้วมันถ้ามันยุบลงล่ะจะทำไง
เดี๋ยวเอาอันนั้นไปลองเอาก็ได้ เอาไปไหมอะไรเหล็กอะไรมันลองไว้ก่อน
เพราะว่าดิน ที่นั่นมันก็มีน้ำมีอะไรนี่แหละมันไม่ เพราะว่ามันเป็นทางน้ำ
หมายถึงว่าป้าถินยังไม่ได้เทพื้น
ไม่ได้เทไม่ได้ทำอะไรเลย
อืม
นั่นแหละมันก็เลยหนักใจอยู่เพราะว่าถ้าลงไปแล้วมันเซมันอะไรเขาก็ต้องบอกว่านั่นแหละทำไมไม่ทำก่อนเขาก็ เลยหนักใจบอกว่า
ถึงกับร้องไห้เลยบอกแม่เอออ่ะ
ก็
เอาไปตั้งไว้ก่อนแม่
โอ้
บอกว่ามัน
โอ้โอ้
ถิ่นเดี๋ยวค่อยแก้ปัญหา
เล็กๆนะแต่ว่ามันไม่เล็กนะ
โอ้โอ้
เรื่องนี้
โอ้แล้วโอ้แล้วแม่โอ้แล้ว
<laughs> นั่นแหละ
เขาก็จะหาแนวรองให้อยู่แล้วคอนโทนี่ไม่ใช่ว่าไปยกตั้งโก้เดี๋ยวเขาก็มาเขาก็จะหาอยู่หรอก
<laughs> นั่นแหละก็ทำอะไรไม่เป็นเนาะมันคนเป็นแบบนี้แหละ
เขามืออาชีพอยู่แล้วแม่เอ้ย
เนาะก็ต้องขอบคุณนะคะขอบคุณทีมช่างตั้มเนาะ ที่นะคะจะทำให้แม่ก็เบาใจแล้วตอนนี้นี่เดี๋ยวเขาก็จะทำให้แล้วนี่ เดี๋ยวไม่นานมันก็จะเสร็จเนาะ ขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณ FC นะคะเข้าใจแม่เนาะ
ใจให้นะแม่นะ
ค่ะขอให้ยกบ้านเหมือนโอ้เนาะเหมือนนุ่นบอกค่ะเด้อแม่บุญถิน
ผม
<laughs> จักแล้วเนาะมันก็ ถ้ามันเหมือนนุ่นมันก็ดีเนาะ ขอบคุณค่ะคุณอารยาเนาะไปไปไปมามานะคะ
ผมก็ลุ้นเหมือนแม่นั่นแหละ
เนาะ
ลุ้นเหมือนกัน
มีห้องสำรองไว้นอนที่นาค่ะมีอยู่นะคะห้องสำรองของลุงจิมนี่แหละ แม่ก็ไปนอนเนาะ
ลุ้นจนวินาทีสุดท้ายตอนนี้เจ้าอยู่ในช่วงแบบผมเลย
ค่ะ นั่นแหละ
ลุ้นตอนยกขึ้นเราดูในทีวีดูในไลฟ์สด
ถ้าเรามีนะคะครอบครัวเขามาดูให้เราเราก็ดีใจอยู่แต่นี่เขาไม่มาเลย
อืม
<laughs> ก็มีแต่ทีมลุงทีมเนาะนี่แหละ
ครับ
ก็เราก็ขอนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณเช่นกันค่ะคุณอาริยาเนาะ
ตอนนี้มา
ตอนนี้คงจะดีแล้วล่ะอะไรๆก็คงจะดีแล้วล่ะ เพราะว่านะคะรถก็มาเรียบร้อยแล้วเนาะ รถก็มาเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เขาก็จะนะคะทำเราก็อยู่ใกล้ๆเนาะอยู่ไกลๆนี่แหละ อย่าไปดูใกล้เนาะ คุณเช่นกันค่ะคุณสู้ๆค่ะแม่ค่ะคุณอาริยาเนาะ คุณกระบะค่ะคุณศรีสุขน่ารักค่ะ <laughs> ใช่แล้วเนาะถ้าเอาไปที่นู่นได้ก็ดีนะคะแต่นี่มันไม่ได้นะคะยังไม่มีที่มีทางเนาะก็ต้องอยู่ที่นี่ก่อนนะคะ ถ้าไปอยู่กับลุงเราก็อยู่นะนะคะพอได้อยู่กับแม่ดาเนาะนอนกับแม่ดาก็ได้นะคะ ขอบคุณค่ะคุณอาริยานะคะทีม ลุงพลกับทีมช่าง เยอะๆค่ะอย่าคิดมากค่ะแม่ <laughs> ก็คิดไปแล้วเนาะคิดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วตอนนี้สบายแล้วนะคะรถเข้ามาถึงแล้วนะคะแม่ก็ คงจะสบายแล้วล่ะเนาะ เขาก็ช่วยดีอยู่นะคะทีมลุงป้านะคะช่างเนาะทีมช่างนะคะขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณนะคะตอนนี้ก็นะคะ เกือบแล้วเกือบแล้วนะคะรถก็มาถึงที่แล้ว
ก็มีหม้อแล้วเรียบร้อย แม่ถินก็สบายได้
เออ
มีหม้อไฟเรียบร้อยได้นั่นน่ะ
เขาให้บอกเราก็ยังไม่ได้ถามพี่ลาวัน
อันนี้อันนั้นมันติดอยู่ในนั้นละ
ต้องถามเขาก่อนว่าเขาให้หรือ
มันเป็นของ พี่ละวันบอกมันเขาก็ให้นั่นละถ้าเป็นของเขา
นั่นแหละเนาะคงจะเป็นของพี่ลาวันนั่นแหละเพราะว่าเขาไม่ได้บอกอะไรว่าจะให้เอาออกเนาะ ขอบคุณค่ะพี่กระบะขอบคุณค่ะคุณลูกชนนะคะสวัสดีค่ะแม่ทีนสวัสดีค่ะแอดสวายน้องชนคนสวยสวัสดีจ้าขอบคุณค่ะพี่สวายขอบคุณเช่นกันนะคะ รอลุ้นรอลุ้นแล้วเนาะตอนนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วล่ะเพราะว่า รถก็เข้ามาถึงแล้ว
โอ้ยสบายเถอะ ถ้าเอาไปแล้วก็โอ้ยแหละแม่ถินเอ้ยได้บ้านสวยแล้ว
นั่นแหละ นั่นแหละเราก็มันก็พอที่หลับที่นอนเราก็อยู่เนาะ
สบายสบายมี
ก็พออยู่ได้นะเพราะว่า
แล้วก็ไปต่อห้องน้ำด้านหลังก็เรียบร้อยแล้ว
นั่นแหละเนาะก็เลยอ่ะ ก็อยากได้จริงๆนั่นแหละแต่
แต่เขาก็ซื้อได้
นึกคิดว่ามันง่ายเนาะคิดว่ามันง่ายแต่มันไม่ง่ายเลย เพราะว่าไม่มีใคร บอกลูกชายมาดูให้แต่เขาก็ไม่มาเพราะว่าตอนนั้นเนาะตอนนั้นช่างก็ไม่ได้พูดอะไร
โอ้มันก็เร็วอยู่แต่แม่ถินครึ่งนี่ก็นี่ล่ะมาแล้วรถยกไป
นั่นแหละเนาะขอบคุณนะคะ ใช่ค่ะเขาเรียกว่าพี่น้องไม่ทิ้งกันค่ะแม่จ้าขอบคุณค่ะคุณอารยานะคะ ลุงป้านะคะ ดีนะคะแบ่งล็อกนะคะ
สวัสดีครับ
ดีค่ะ
จ้าจ้าคุณป้านะคะ
อัปเดตกันต่อ
ค่ะป้าเลยแม่ท
วันนี้เห็ดิออกหรือยังน้องเมย์ไปเลาะแล้วบอก
นคนบ้านเดียวกันจ้าขอบคุณนะคะคุณชาญชัยนะคะ
ยัง น่าจะได้ออกนะไม่ไม่
แม่ซื้อเท่าไหร่คะ แม่ซื้อแค่18นะคะเนาะ ซื้อกับพี่ละวันแต่เมื่อคืนนะเขาบอกคืนเขาไปแล้วแต่เขาไม่เอา โทรไปหาพี่รอมแล้วเมื่อคืนนะบอกว่าค่อยไม่เอาแล้วพี่รอมค่อยยากค่อยยุ่งค่อยยากค่อยไม่เอาแล้วแต่เขาไม่เอาคืน
อืม
ตรงนั้นก็ยากเหมือนกันเนาะอยู่ไกล
นั่นแหละ เขาก็บอกว่าค่อยไม่เอาคืนแล้วค่อยขายไปแล้วเขาบอกเนาะ แม่ดาบ้านหลังนี้ใช่บ้านนะคะคุณพิลาวันหรือเปล่าใช่ค่ะ
แล้วซ้ำ
บ้านคุณพิลาวันนั่นแหละ
ก็เห็นย่าอยากได้อยู่มั่งนั่นน่ะ ย่าอาชีพคุณก็ยังอยากได้เอาแม่ทินเอาน่ะมันดีแล้ว
บ้านกกอกนะ
ยกไปแบบนี้มันก็ไม่เสียหายเท่าไหร่
ขอบคุณนะคะดีใจกับแม่ถินด้วยจ้าที่ได้บ้านเก่า
รถยังมาอีกพี่น้องวันนี้คือหลายขั้นแท้
ของน้องรอมจ้าแม่ถินก็ดีใจอยู่นะคะแต่มันยากตอนที่จะเอาไปนี่แหละเมื่อคืนนอนไม่หลับเลยนะคะไม่บอกก่อนกระบะ
รถช่างบอก ว่าได้ยากกับสั่งเขาสิเอาไปให้เจ้าจะไปคิดหยัง
ท่านยายค่ะกระบะจะมาขนให้โอ้บอกค่ะคุณกระบะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะคะ
มันมีรถยกแล้วมันก็ไม่ยากแล้ว
นี่นะคะทีมช่างก็ขึ้นไปข้างบนแล้วนะคะในช่างตั้มนะคะเป็นคนที่นะคะ
มาแล้วนะคะนั่น
ช่างตั้มก็มาเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณเช่นกันนะคะ18หรือ
แนวยกก็มาพอดี
โอ้พี่ตั้ม
14ค่ะแม่ ค่ะ18,000ค่ะบอก18แล้วไม่รู้เนาะโอ้ย18,000ค่ะ ขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณนะคะ โอ้ยไม่ได้บอกเลข48ค่ะ <laughs> นะคะซื้อ 18,000 บาทนะคะ ซื้อตั้งแต่ อยู่ที่โคกอยู่ที่จำปาดงแล้วนะคะแต่ไม่ได้คิดว่ามันจะยากเนาะ เพราะว่าช่างตั้มมาดูว่าเขาบอกว่าบ้านหลังนี้มันจะยากหน่อยเนาะ ขอบคุณค่ะคุณหญิงเล็กพันบุตรนะคะขอบคุณเช่นกันนะคะ